สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะจ๋าก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะกับ Product of Thailand นั่นเองนะคะตัวนี้เลยค่ะที่จ๋าใช้อยู่นะคะเซรั่มมะพร้าวนะคะหรือว่า Coconut Oil Serum นั่นเองนะคะจาก Happiness More นั่นเองนะคะภูมิปัญญาพื้นบ้านนะคะสู่มาตรฐานความงามนะคะในขวดเดียวแบบ all in one เลยนะคะเพราะว่าเขานะคะช่วยให้สวยทั้งตัวจริงๆค่ะช่วยทำให้ผิวพรรณของเรานะคะเปล่งปลั่งขึ้นนะคะใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะแล้วก็ใช้ได้ถึงผมของจ๋าด้วยนะคะทำให้ผมเนี่ยดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะคืออันเนี้ยทำสีบ่อยมากๆนะคะแต่ว่าผมก็ยังดูสุขภาพดีได้ด้วย Coconut Oil Serum ขวดนี้เลยนะคะเขาช่วยในเรื่องของการทำให้ริ้วรอยของเราเนี่ยตื้นขึ้นนะคะหน้าดูอ่อนเยาว์อ่อนกว่าวัยนะคะด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั่นเองนะคะแล้วเขาก็ยังช่วยอีกหลายเรื่องเลยนะคะเดี๋ยววันนี้จ๋าจะใช้ให้ดูกันด้วยนะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าใช้ง่ายขนาดไหนค่ะแล้วเขาก็ดูแลได้ดีมากๆจริงๆค่ะไปดูกันเลย
Coconut Oil Serum ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ลดริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ รวมทั้งยังช่วยแก้ปัญหาของผมที่ขาดหลุดร่วง ผมทำสี ผมแห้งแตกปลาย ฟื้นฟูบำรุงผิวไม่ให้ผิวแห้งกร้านดำคล้ำเสียอีกต่อไป
บอกว่าเขานะคะดูแลได้ครบวงจรจริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าผิวกายนะคะแล้วก็เส้นผมของเรานะคะใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะจะทิ้งไว้ให้ค่ะแล้วเขาก็มีให้เลือกถึง2ขนาดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นขวดใหญ่นะคะหรือว่าขวดเล็กแบบพกพานะคะก็มีให้เลือกกันมากมายเลยค่ะสามารถเข้าไปชมได้เลยนะคะวันนี้จ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย